ครับวันนี้ก็มาพบกับแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์เหมือนเดิมก็เอาเชฟ กระแสกำลังมาครับเชฟช่วงนี้ก็ใครอยากมีรถเนาะพร้อมเที่ยวปีใหม่ พร้อมเที่ยวปีใหม่คันนี้เลย เชฟปี 13 นี่
โอ้ได้ล้อซิ่งยางซิ่งนะ
ล้อยางซิ่งเอาไปเลยก็คือจัดมาให้แล้วนี่
สีก็ มีน้ำหนิหน่อยนะครับตามสภาพการใช้งานนะ
นิดๆหน่อยๆครับตามสภาพการใช้งานเนาะก็สีตีไป
นี่
80% ครับ
อุ้ย
เอา
อมชมพู
นี่ ผมทำให้แล้ว
อมชมพู
นี่มันเป็นแบบสายซิ่งเลยคือแบบว่าจบๆเลยสายซิ่งคันนี้เนาะ
นี่ ครับดูสภาพรอบคันครับนี่ครับ
ก็เป็นตัวเชฟ 2.5 เครื่อง 2.5 LT เนาะนี่ดูสภาพภายใน
และภายในเป็น
โคตรสะอาด นี่
นี่ครับภายในเป็นหนังนะครับ
ภายในเป็นหนังก็ไมค์คันนี้ 150,000
150,000 กิโลนะครับผมนี่มีพวงมาลัยพร้อมครับ
เดี๋ยวดูคันนี้ เป็นท่อเป็นเครื่องเดิมแต่เป็นท่อเปลี่ยนท่อมานะ
ฝากระโปรงนี่ต้องไปทำนะครับ
นี่เครื่องเดิมๆเลย
ไหน
เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเนาะ
เดิม เดิมจริงว่ะ
เดิมเลยแต่ว่าก็ท่อทำมา
เดิมมีผ้าพันด้วยครับนี่ไงเดิมมีผ้าพันด้วยฝากระโปรงครับที่บอกครับนี่ครับต้องไปทำสีนะครับ ก็คือเราให้ดูเรียวๆไปเลย นี่
คันนี้ก็ ยังไม่แมปนะครับ คันนี้
โอเคปิดเครื่องเลยเสียงมันดัง ภาษีไม่ขาดนะครับขาดนู่นเลยตุลานะครับตุลา67นะครับ
ตุลา67ก็ คันนี้
นี่มีรอยด้วย นี่ครับนี่ครับ ให้ดูรอยไปเลยเอาถูกๆเลยให้เขาไปทำสีด้วยอ่ะเอาถูกๆไปขอราคามา
ถูก
ราคาเปิดมาถูกๆเลย
145,000 บาท
อ้าว
โคตรถูก
145,000 บาทนะครับ
เอาไปเลย
นี่ครับมีตำหนิ
ก็ราคานี้
กันชนหน้านะก็เอาไปทำสีเอานะ145,000 บาทเอกสารพร้อมโอนนะครับภาษีไม่ขาดนะครับ
ใช่ครับผม
โอเค
ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์คลิปด้วยนะครับให้กับ แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์เนาะ
โอเค
ก็ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับผม